ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกตลอดไป คุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่เรานะคะไม่รู้ตัวเองว่าเรามีพลังเนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตแบบ ไปเรื่อยๆ ใครพูดอะไรแล้วก็จะเชื่อตามเขา และที่สำคัญคือเวลาที่เราอ่ะไม่มีพลังใช่ไหม เราจะไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย การที่เราจะเลือก ทำตามฝันหรือว่าสร้างความสุขให้กับชีวิตของเรา เลือกทำสิ่งที่เรามีความสุขและทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จเนี่ย เราจะไม่มั่นใจ เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถทำได้ แล้วมันทำให้คุณเชื่อว่าคุณไม่มีพลัง แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยนะคะ เราสามารถมีพลังที่สร้างความฝันของเราให้เกิดขึ้นจริงได้ พลังนั้นมันอยู่ในตัวเราเสมอ แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเพิ่มความเชื่อ เพิ่มแรงศรัทธา เพิ่มความมั่นใจให้กับสิ่งนั้น ถ้าคุณลองทำอะไรบางอย่างเพื่อความฝันของคุณนะ เริ่มต้นทำวันนี้ ลงมือทำวันนี้ แล้วคุณเริ่มเห็นผลลัพธ์อะไรเปลี่ยนแปลงบางอย่าง นั่นแหละครับ คือเชื้อไฟที่ทำให้คุณอ่ะ เข้าใจว่าเฮ้ยพลังพวกนี้มันอยู่ในตัวฉันมาตลอด แล้วฉันสามารถสร้างฝันได้นี่หว่า แล้วคุณจะสนุกกับการลงมือทำ แล้วคุณจะกล้าทำทุกๆเรื่องเลย เพราะคุณมั่นใจแล้วว่าตัวคุณเองมีพลังที่สร้างสรรค์และสามารถสร้างความฝันของตัวเองให้เกิดขึ้นได้จริงๆ จากความเชื่อของคุณ นี่คือเคล็ดลับนะครับของคนที่รู้ว่าตัวเองมีพลังและเอามาลงมือทำ เปลี่ยนพลังนั้นให้เป็นความฝันที่จับต้องได้